รองประธานาธิบดี เจ.ดี. แวนซ์ ซึ่งพูดไม่เหมือนนายสักคำเลยนะคะ เจ.ดี. แวนซ์เนี่ยให้สัมภาษณ์พิเศษ กับ Wall Street Journal นะแล้วตอนนี้กำลังอยู่ที่มิวนิกเพื่อเข้าร่วมประชุมกับเซเลนสกี้ ในการให้สัมภาษณ์กับ Wall Street Journal เนี่ย ใจความหลักๆที่แวนซ์พูดเนี่ย มันตรงกันข้ามกับที่โดนัลด์ทรัมป์แถลงเลยแวนซ์บอกอย่างนี้บอกว่า เราจะ make sure ว่า รัสเซีย ขึ้นโต๊ะเจรจาและยูเครนขึ้นโต๊ะเจรจาด้วยสถานะ ที่เท่ากันนะฮะแล้วถ้าเกิดมอสโกไม่ยอมเนี่ย สหรัฐไม่ตัดความเป็นไปได้ ในการ sanction นะใช้มาตรการ sanction and potential military action อันนี้แรงนะ แวนซ์พูดบอกว่า ถ้าเกิด ประธานาธิบดีปูติน ไม่มีหลักประกัน ของการเจรจาสันติภาพ สหรัฐไม่ตัดความเป็นไปได้ในการใช้ military action นะ แล้วบอกด้วยนะคะบอกว่าสิ่งที่เขาอยากจะเห็นจากการเจรจาก็คือ long term independent Ukraine ยูเครนที่มี เอกราชมีอิสระมีอธิปไตยในระยะยาวนะ เราเห็นคำพูดของ แวนซ์กับคำพูดของทรัมป์ที่มันต่างกันมากไหม พี่นาไม่เชื่อว่าเขาไม่คุยกันนะแต่ว่าทำไมออกมามันถึงต่างกันสุดขั้วแบบนี้ เพราะว่าเป็นท่าทีที่ดูเหมือนว่าจะ ไม่ได้ เข้าข้างรัสเซียมากสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องจับตาดู ว่าการคุยกันระหว่างแวนซ์กับเซเลนสกี้จะเป็นยังไงอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจแล้วพี่นาขออนุญาตเอามาไม่มีภาพเพราะว่าเพิ่งเข้ามานะคะพีทเฮกเซกซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของ สหรัฐเนี่ยเมื่อวานก็ห้าวมากนะพูดเลยบอกว่ายูเครนลืมไปเลยว่า you ไม่มีทางได้ดินแดนคืนยูเครนลืมไปเลยว่า you ไม่ได้เข้านาโต้สหภาพยุโรป you ต้องเตรียมตัวว่าต่อไปฉันจะไม่สนใจ you จะถูกทิ้งนะเพราะเราจะให้ความสนใจกับเรื่องของตัวเองแล้วก็ในอินโดไชน่าแล้วก็ประกาศจะถอนทหารสหรัฐที่มีกว่าแสนนายออกจากสหภาพยุโรปเมื่อสักครู่อยู่ที่กรุงวอร์ซอของโปแลนด์นะเพราะว่า เดี๋ยวเฮกเซกก็จะไปที่มิวนิกแต่ว่าไปที่โปแลนด์ก่อน เฮกเซกพูดนะ เรื่องประเด็นการส่งทหารสหรัฐเข้าไปเฮกเซกพูดอย่างนี้บอกว่า does not believe U.S. troop could be deployed to Ukraine ไม่เชื่อว่า ทหารสหรัฐจะถูกส่งไปประจำการในยูเครนแต่ leave it open for negotiation แต่ไม่ได้ปิดทางขึ้นอยู่กับการเจรจา คือแบบ เราเห็นท่าทีที่ไม่เหมือนเดิมนะไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะแล้วก็ ส่งสัญญาณด้วยนะบอกว่า สหภาพยุโรปนะจะได้มีส่วนร่วมในการเจรจาเกี่ยวกับอนาคตของยูเครน แต่ว่าปกป้องตัวเองว่าที่ตัวเองพูดก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็ยืนยันตามนั้นนะนี่คือการส่ง mix message หรือว่าส่งสัญญาณที่มีความ เขาเรียก สับสนงงๆออกมานะเพราะว่าพูดไม่เหมือนกันสักวันหนึ่งนะ คนก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นนะจริงๆแล้ว มันก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่าธรรมชาติของการเจรจาหรือเปล่าโดยเฉพาะการเจรจาที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องความเป็นความตายนะเพราะว่าทรัมป์อาจจะได้รับสัญญาณอะไรบางอย่างมานะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนท่าทีเรายังไม่รู้นะจนกว่าเราจะเห็นการขึ้นโต๊ะเจรจาจริงๆ Nexta นะคะซึ่งเป็นสื่อในยุโรปตะวันออกเนี่ย เขาบอกด้วยนะคะบอกว่า ตอนนี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหภาพยุโรปของสหรัฐเนี่ย กำลังส่งสัญญาณที่ขัดแย้งกันไปขัดแย้งกันมานะคะ อันนี้เป็น signature นะเป็นลายเซ็นของ แท็กติกหรือว่ากลยุทธ์ในการเจรจาของทรัมป์ก็คือ ทำให้มันคาดการได้ยากไว้นะฮะ unpredictable เป็นลายเซ็นของทรัมป์เลยนะก็คือโยนอะไรมาก่อนก็ได้แล้วก็ทำให้คาดการได้ยากแล้วเวลาขึ้นโต๊ะเจรจาก็จะเอาทุกอย่างเนี่ย มาใช้นะก็ขอให้เป็นแบบนั้นนะเพราะว่า จริงๆแล้ว ถ้าถามว่าที่อยากจะให้มันมีการเจรจาที่เป็นธรรมนะแล้วก็ ยุติ ในแง่ที่ว่ามีข้อตกลงที่เป็นธรรมเนี่ยเพราะว่าถ้ามันไม่เป็นธรรมเนี่ยสงครามมันไม่จบ นะสงครามไม่จบ แล้ว ตอนนี้ ในสหภาพยุโรปเนี่ย ก็พูดตรงกันตื่นแล้วนะตื่นแล้วต้องบอกว่าสะดุ้งจากการถูกสหรัฐ โยนระเบิดใส่นะ คนในสหรัฐคิดยังไงนะคนในสหรัฐเนี่ยก็ต้องตอบว่ายังไม่รู้แต่ว่าถ้าไปฟังเสียงของตัวแทนนะตัวแทนที่ประชาชนเลือกมาก็คือสสสวนะ น่าสนใจมากเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา The Hill นะคะซึ่งเขาเป็นคล้ายๆกับสำนักข่าวที่โฟกัสเฉพาะเรื่องของกิจการสภาของสหรัฐเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์ บรรดาสสแล้วก็สวจากพรรคเดโมแครตแล้วก็รีพับลิกันหลายคนนะเดโมแครตไม่ต้องไปถามเดโมแครตก็จะ ประกาศนะบอกว่ายังไงก็จะต้องช่วยยูเครนต่อแต่ว่าเสียงของรีพับลิกันเนี่ย น่าสนใจมากเพราะว่าหลายคนบอกเลยนะบอกว่า ไม่คิดว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะพูดแบบนี้นะฮะ หนึ่งในนั้นนะหนึ่งในนั้นก็คือจอห์น ครอนเนอร์นะคะพูดอย่างนี้บอกว่า ยูเครนเนี่ย ought to be the one to negotiate its own peace deal สวจากรีพับลิกันรายนี้บอกว่า ถ้าจะมีใครสักคนที่มีสิทธิ์ ในการขึ้นโต๊ะเจรจา เพื่อสันติภาพเนี่ยต้องเป็นยูเครนยูเครนควรจะมีสิทธิ์พูด เรื่องเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองนะคะ แล้วก็ พูดต่อด้วยนะคะบอกว่า ผมก็แค่หวังว่า สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น อีกคนที่ออกมาพูดก็คือไมค์ ราวส์นะฮะไมค์ ราวส์นี่ก็เป็นรีพับลิกันเหมือนกัน แล้วก็บอกว่า ถ้าเกิด มีการเจรจาโดยไม่มียูเครนนะ แล้วรัสเซียได้ในสิ่งที่ต้องการเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่เขาเป็นกังวลเนี่ยก็คือ ความ แข็งกร้าวที่จะมากขึ้นนะ aggressor that they are ก็คือรัสเซียก็จะ เหมือนกับ อาจจะได้คืบเอาศอกนะนี่ก็คือความเห็นของ สองคนจากรีพับลิกัน อีกคนก็คือซูซานคอลลินส์นะฮะ พูดอย่างนี้ก็พูดทำนองว่าประนีประนอมแล้วก็ไว้หน้าประธานาธิบดีทรัมป์อยู่บอกว่า เราก็รู้สึก appreciate นะหรือว่าขอบคุณประธานาธิบดีทรัมป์ที่พยายามจะเจรจาเพื่อสันติภาพแต่ว่าเราต้อง make sure ด้วยนะต้องพยายาม มีหลักประกันด้วยว่ายูเครนเนี่ย เขาไม่เสียเปรียบในการเจรจาครั้งนี้นะ น่าสนใจมากเพราะว่าโดยภาพรวมที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้จะมีการ บ่นการ กันแนะกันแหนการอะไรก็ตามแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าช่วง3ปีที่ผ่านมา เงินจากสหรัฐที่ส่งไปยูเครน แล้วเอาไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ให้ยูเครนทำสงครามกับรัสเซียเนี่ย จำนวนมากเนี่ย เป็นเงินที่ต้องได้รับการอนุมัติจากสภา นะสภาคองเกรสก็คือทั้งสสและสวซึ่งประกอบไปด้วยพรรคเดโมแครตกับพรรครีพับลิกัน แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดไบเดนสามารถให้เงินยูเครน ให้อาวุธยูเครนทำสงครามต่อเนื่องได้ถึง3ปี หมายถึงสภาคองเกรสส่วนใหญ่เอาด้วยนะมันถึงผ่านมาได้ เพราะฉะนั้นนี่น่าสนใจมากว่าในวันนี้ เสียงสภาเนี่ย ก็ยังเหมือนกับเอาใจช่วยยูเครนอยู่นะฮะมีบางคนที่ไม่เห็นด้วยแน่นอนนะบางคนก็ออกมาบอกว่าไม่ต้องช่วยแล้วอะไรแล้วแต่ว่า ไม่ใช่ทุกคนนะไม่ใช่ทุกคนอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะ ซึ่ง ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็นำมาสู่คำถามที่ว่าตกลงเนี่ยทรัมป์ ยอมปูตินจริงหรือเปล่านะ ไอ้ที่แถลงข่าวเมื่อคืนวันพุธเนี่ยตกลงเอาอย่างนั้นใช่ไหมนะเมื่อคืนนักข่าวไม่แน่ใจก็เลยไปถามทรัมป์อีกครั้งหนึ่งนะ โดยเมื่อคืนนักข่าวไปถามประเด็นนี้กับทรัมป์บอกว่า ตกลง
I mean, they're part of it.
การเจรจาสันติภาพเนี่ย จะกันยูเครนออกจากวง
A lot of people,
ใช่หรือเปล่านะเพราะตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นแล้วทุกคนก็พูดแบบนั้นนะ
forks in this game. I'll tell you what, this is a very interesting
ยูเครนก็รู้สึกแบบนั้นตกลงใช่หรือเปล่า
situation, but the Ukraine war has to end.
ว่าจะกัน ยูเครนออกจากวงเจรจาเดี๋ยวฟังเสียงโดนัลด์ทรัมป์ตอบในเรื่องนี้ดูค่ะ
I mean,
Will Ukraine have a seat at that table for those negotiations in your view?
of course they would. I mean, they're part of it. We would have Ukraine, would have Russia, and we'll have other people involved too. A lot of people, a lot of forks in this game. I'll tell you what, this is a very interesting situation, but the Ukraine war has to end.
คนที่ติดตามรายการตั้งแต่ต้นเห็นความต่างระหว่างเสียงทรัมป์คืนวันพุธกับเสียงทรัมป์เมื่อสักครู่ป่ะ อันนี้มันทำให้พี่นางงว่าตกลงยังไงวะ นะเมื่อสักครู่ทรัมป์บอกว่า
A lot of forks in
ก็
this game. I'll tell you.
ไม่ได้ตัดความเป็นไปได้นะจริงๆแล้วยูเครนก็ยังอยู่ในวงเจรจานะฮะแต่ว่าที่มันน่าสนใจเนี่ย ก็คือวันนี้ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยออกมามีซุ้มเสียงที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะฮะ